สวัสดีครับ สวัสดีนะทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของวันนี้นะครับ อยู่กับผมนะครับน้าเอกช่องรอกตกปลามือสองญี่ปุ่น Shimano Daiwa Abu นะครับ รอกตัวนี้ เป็น Daiwa นะครับ มีกล่องด้วยนะครับ Zillion นะครับ SVTW 1016 SV นะครับ spool นะครับ TWS นี่ก็คือ อะไรนะ guideline มันนะครับ เป็นทรงนะครับ มีกล่องด้วย ตัวนี้รายละเอียดก็รอบ 5 นะครับ น้ำหนักเบรก5 กิโลนะครับ น้ำหนักรอก105 195 กรัมนะครับ อันนี้ก็อัตราการจุสายนะครับ ตามนี้เลย ได้มาพร้อมกล่องนะครับ ตัวนี้เป็นรอกมือสองญี่ปุ่นนะครับ ในกล่อง ก็ มี ไดแกรมกับคู่มือนะครับ ปกตินะครับ ตัวรอกนะครับ นี่ ตัวนี้ก็เป็นรอกค่อนข้างใช้กับงานระดับกลางนะครับ ถึงงานหนักนะครับ Zillion นะครับ ก็ ถ้าเป็น Daiwa ก็น่าจะลองจาก Steve นะครับ น่าจะลองจาก Steve นะครับ มาดูคร่าวๆกันก่อนนะครับ ระบบทุกอย่างนะครับ ผมเช็คมาให้หมดแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ เช็คตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่ไม่มีเวลาทำคลิปนะครับ มาดูร่องรอยกันนะครับ เป็นรอกมือสองนะครับ สภาพดีนะครับ ตัวนี้นะครับ 80% ขึ้นเลยนะครับ ใช้งานได้เลยไม่ต้องไปล้างนะครับ ยาวๆนะครับ ใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับ รอบต่ำเฟืองเนียนนะครับ อาจจะมีค่าฝุ่นบ้างนะครับ ผมยังไม่ได้ล้างก็คือ รอกมันยังดีมากเลยนะครับ ไม่ต้องแกะล้างเลยนะครับ จระบีก็ไม่ขาดนะครับ ดูในเฟืองนะครับนี่ สะอาดสะอ้าน เขาควายเฟืองสับปะรดนะครับนี่ สวย ตัวนี้ผลิตที่บ้านเรานะครับแต่ตัวนี้เป็นสินค้ามือสองญี่ปุ่น ด้านล่างนะครับนี่สวยมาก สวยมากเลย น็อตไม่มีรอยแกะเลยนะครับน็อตไม่มีรอยแกะเลยนะครับสักตัวนะครับ มีกระเทาะสีนิดเดียวนะครับตรงนี้นะครับกระเทาะสีไปนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ด้านบนนะครับ สีสวยนะครับสีสวยนะครับโดยรวมแล้วถือว่าสวยนะครับตีนรอกด้านล่างก็ยังสวยนะครับ หน้าหลังนะครับนี่ แป้นกด สับยกนะครับดูที่ไอตัวนี้นะครับไอตัว ไกด์ไลน์นะครับนี่เปิดปิดทำงานนะครับ ดูด้านหน้าดีกว่า นี่ แน่นๆแน่นๆนะครับห้องเครื่องแน่นๆนะครับ ตีแขนเปล่า นี่ แบบนี้ ปรับหน่วงมีคลิกเสียงนะครับ ปรับเบรกก็มีคลิกเสียงนะครับ เบรกก็เช็คมาให้แล้วนะครับปกตินะครับ คลายสุดๆก็ไม่ติดนะครับนี่ หมุนได้ ลื่นๆเลย ลูกปืน spool ลื่นๆนุ่มๆเลยนะครับเสียงไม่มีนะครับเงียบๆเลยนะครับลูกปืน spool นะครับ ลองปิดลองตั้งไว้ที่เลข20สิโอ้โหทำงานนะครับนี่ดูดปกตินะครับเห็นไหมเลข20หนืดเลยนะครับ ลองดูที่เลข1นะครับ เลข0ไปเลยนะครับ นี่เห็นไหมระบบแม่เหล็กทำงานนะครับ นี่ แบบนี้ระบบแม่เหล็กทำงานนะครับ มาชมสปูลกัน มาชมแม่เหล็กกัน หมุนขวารอบ5นะครับตัวนี้ สวยไหมสวยไหม ลูกปืนนี่แห้งๆเลยนะไม่เยิ้มเลยนะ เดี๋ยวเติมน้ำมันให้นิด ดูจาระบีตรงนี้ยังไม่ขาดเลยนะครับ นี่ไม่ใช่ผมเติมนะครับมันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ มาก่อนแล้วนะครับมันจาระบีนะครับดูนะครับ ใช้งานน้อยมากเลยนะครับตัวนี้นะครับ ใช้งานน้อยมากเลยนะครับผมตีเปอร์เซ็นต์ให้สูงเลยนะครับสภาพสวยนะครับ ก็มีจุดสีกระเทาะตรงเนี้ยเนี่ยนิดเดียวนะครับจุดหนึ่งนะครับ นี่ spool SV Spool G1 spool เดิมนะครับนี่ ลูกปืนนะครับเดี๋ยวเติม สะอาดสะอ้านนะครับ นี่ตัวนี้ไม่ซกมกนะครับ สวยสวยสวยจริงสวยจริงแนะนำเลย แนะนำเลยครับใครหางาน ลอกงานหนักนะครับ ลอกงานหนักนะครับรอบต่ำนะครับกอพวก กอหนอนยางนะครับ พวกอะไรอะ เหยียบปลั๊กนะครับดำลึกนะครับกอช้าๆปลากายนะครับอะไรแบบนี้นะครับหนอนยางปลากายนะครับกอช้าๆนี่เหมาะเลยนะครับงานหนักนะครับ ตกปลากาย อ่ะปิดแล้ว เบอร์0เมื่อกี้หย่อนน้ำมันให้หน่อยมาลองดู นี่ ก็ ประมาณนี้นะครับนี่ รอบ5หมุนขวา มีกล่องมีคู่มือมือ2ญี่ปุ่นเฟืองเนียนๆสวยๆนะครับเฟืองสวยๆเลยนะครับ ความรู้สึกไม่มีเลยนะครับมันเป็นรอบต่ำมาแหละจะบอกตรงเป็นรอบต่ำมาเลย ไม่ขึ้นมือง่ายๆนะครับ <coughs> เฟืองตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นทองเหลืองนะครับเป็นเฟืองทองเหลืองนะครับแข็งแรงทนทานนะครับ เบรกหนักนะ5กิโลนะครับ ก็ราคานะครับนะผมขอสัก 5,000 พอดีแล้วกันนะครับ 5,000 ถ้วนนะครับพร้อมส่งนะครับ หมุนขวารอบ5นะครับดูสีแลกเกอร์เงาเงาอยู่เลยนะขนมงขนแมวไม่มีเลยนะนี่โอ้ถ้าไม่มีจุดตรงนี้นะ สวยๆเลยตรงนี้มีหน่อยหนึ่งเห็นเลย นิดนึง อ่ะพลิกให้ดูนะ ช้าๆนี่อ่ะ ตรงนี้จุดหนึ่งนี่ มีเท่านี้อ่ะมีเท่านี้ครับร่องรอยนะครับ สวย สวยสวยสวยจริง สวยจริง 5,000 เองอ่ะมือสองญี่ปุ่นนะไม่ใช่รอกในบ้านเรานะ อ่ะท้ายคลิปอีกหน่อยนะครับเหยื่อนะครับ ภาษาญี่ปุ่นผมไม่รู้เขาเรียกว่าตัวอะไรนะมันคล้ายๆแรคคูนนะครับคล้ายๆซิลนะครับ นี่ใช่ยี่ห้อมันหรือเปล่าไม่รู้ ก็เป็นเหยื่อแนวสะสมนะครับ ดูตัวเบ็ดเป็นสีทองนะครับนี่ตัวเบ็ดเป็นสีทองนะครับ เป็นเหยื่อลอยนะครับเหยื่อลอย นะครับคล้ายๆพวก popper นะครับ นี่ แต่ก็ไม่น่าเอาไปใช้งานนะครับน่าจะเก็บสะสมนะครับเป็นไม้นะครับเป็นไม้นะครับอันนี้ตัวมันเป็นไม้นะครับนี่ ก็น่ารักดีนะครับสีชมพูลายเสือนะครับ สีชมพูลายเสือนะครับตัวนี้ก็ 1,000 บาทพร้อมส่งนะครับตัวนี้ 1,000 บาทพร้อมส่งนะครับ อ่ะก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับไอ้นี่ไม่รู้จักยี่ห้อมันนะมันคล้ายแรคคูนอะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ2รายการนะครับ อ่ะรอก 5,000 พร้อมส่ง ตัวนี้ เดี๋ยวเสียงรถพยาบาลผ่านก่อน ตัวนี้ 1,000 พร้อมส่งโอเค คลิปนี้2รายการนะครับฝากไว้ด้วยนะครับน้าๆคนไหนสนใจก็ทักข้อความเพจมานะครับ ลิงก์เพจผมก็จะวางไว้ที่ช่องความคิดเห็นนะครับ สนใจก็กดลิงก์เพจแล้วก็ทักข้อความเพจมาได้เลยนะครับลูกค้าใหม่นะครับขอบคุณมากครับ